สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สภามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะพี่น้องเป็นเส้นเล็กเนาะค่ะวิธีทำหนูเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องอีกคลิปนึงคลิปนี้สมากิน ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ก็จะกินก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะผักกับบ่มีหยังค่ะมีผักกาดหอมหน่อยนึงนะคะพี่น้องเพราะว่า เอ่อพวกหนูบ่ค่อยกินผักบันไดค่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเส้นเล็กถั่วงอกหนูก็สะบ่ลวกเลยพี่น้องกินสดๆเลยหนูมักค่ะ ไก่ตุ๋นนี่มีอีกนะพี่น้องแต่ว่าหนูเบื่อไก่ค่ะหนูเอามาแค่นี้ค่ะนี่เต็มหม้อเลยค่ะเฮ็ดไว้เพื่อไว้กินมื้อใหม่น้ำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวหนูขอคลุกเข้าค่ะ รสชาติก็จะเผ็ดเปรี้ยวหวานสไตล์เก่าหนูเด้อค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวบ่ว่าก๋วยเตี๋ยวบ่ว่ากับข้าวอีหยังค่ะพี่น้อง หอมเครื่องเทศค่ะ แครอท หน้าหนูก็มีแต่สิวพี่น้องเอ้ยหน้าสดคือเก่าเลยค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องบางคนจะว่ามายามใดกับหน้าดำปื้อๆมา <laughs> เป็นคนบ่ค่อยมักแต่งค่ะพี่น้องก็ทาแป้งทาหยังธรรมดาเลยล่ะค่ะแต่ว่าหั้นบ่ค่อยลงรองพื้นอิหยังสิค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม แซ่บค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนี่เฮ็ดกินเองนี่คุ้มค่าค่ะพี่น้อง ซื้อก๋วยเตี๋ยวโลนึงสามสิบกว่าบาท โครงไก่ก็ได้เราบ่ต้องเอาเป็นไก่เป็นชิ้นสินะคะมาต้มใส่น้ำซุปที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งอะค่ะก็กินได้ค่ะ อยู่บ้านเฮาก็ กินจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องสมัยน้อยๆหนูก็กินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ซุมื้อก็กินมักเลยค่ะพี่น้องโครงไก่มักมักอีหลีค่ะ สีสันอาจ เบิ่งบ่แดงเลยค่ะพี่น้องแต่แซ่บ หนูขอตั้งถ้วยไหมค่ะ คลิปกินนี่พี่น้อง หนูสิบ่ถนัดปานใดบางเทื่อหนูก็สิออกเขินๆนะคะ น่องไก่เปื่อยดีค่ะพี่น้องแซ่บนะคะ หัวไชเท้า นะคะเส้นเหนียวนุ่มแซ่บค่ะพี่น้อง นะคะตีนไก่เปื่อยๆ อืมอร่อย ถ้ากินบ่เรียบร้อยเลอะเทอะจังใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ที่หนูกินซุมื้อนะคะพี่น้องก็สิเป็นเมนูเส้นจังซี่ล่ะค่ะบ่เส้นก็ตำบักหุ่งอิหยังซี้ไปเนาะค่ะพี่น้องก็สิบ่ค่อยมีเมนูที่แบบว่าจุๆจะๆอิหยังซั่นหนูบ่ค่อยได้กินปานใดค่ะ หนูกินเป็นอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่มีโอกาสไปหา มันเลยตื่นแต่เช้าไปค่ะบ้านหนูอยู่ไกลตลาดก็เลยบ่ค่อยได้ไปหา พี่น้องสิเป็นคือหนูบ่ บ่ว่ากินลูกชิ้นหรือว่ากินหยังกินก๋วยเตี๋ยวสุดท้ายสิต้องกินลูกชิ้นค่ะ นี่ตีนไก่คือกันค่ะ สุดท้ายก็ต้อง ลูกชิ้นเก็บไว้กินสุดท้ายค่ะ สมัยน้อยๆคือกันค่ะ เผ็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หนูเฮ็ดบ่หลายเด้ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องแน่มึงก็สิเต็มชามนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่มันน้อยสำหรับหนูค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องเบิ่เบิ่เลยตะหนัก ไปละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปนี้อาจจะบ่ได้กินแบบจวดจ้าดวื้อฟ้าปานใดเนาะค่ะพี่น้องกินพ่อได้เว้าหรือคุยกับพี่น้องค่ะเพราะว่า หนูบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินค่ะมื้อนี้มีเวลาค่ะ ว่างบ่มีผู้ใดเอิ้นใส่เอิ้นหาก็เลยสิได้มาเฮ็ดคลิปเว้าคุยกับพี่น้องนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เขามาบอกนัวหัวม่วนด้วยกันขอบคุณหลายๆตอนนี้ห้องหนูก็ช่องของหนูก็มาเป็นประมาณสอง สองพันซับ ไกลเกินที่หนูคาดคิดไว้ค่ะพี่น้องขอบคุณดีๆรอเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มากดไลค์กดติดตามให้มารับชมค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะพี่น้องสู้ไปเฮ็ดไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเฮาค่ะอย่าเฝ้าท้อนะคะพี่น้องคิดซะว่าเอาเก็บไว้เบิ่งค่ะมาขายยามลมหายใจจากไปคือจังหนูนี่ล่ะค่ะลมหายใจจากไปก็สิมาเบิ่งใน YouTube นี่เด้อค่ะพี่น้องนั่งเว้าแบะๆกินอยู่ซี่ล่ะค่ะก็เก็บไว้ให้รุ่นหลังๆเบิ่งเนาะค่ะให้คิดจังซี่เฮาสบายใจค่ะพี่น้องเฮาคิดแบบว่า เร่งรัดสิเฮ็ดให้มันได้ให้มันหยังสิมันก็สึกแบบท้อแท้ค่ะพี่น้องเฮาคิดแบบทางสบายใจของเฮาค่ะแต่เฮาก็บ่ละความพยายามนะคะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดของเฮาไปทุกมื้อคลิปหนูนี่จะมีคลิปเช้าคลิปแลงเด้อค่ะพี่น้องคลิปเช้าคลิปแลงส่วนเช้าจะเป็นคลิปอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะเฮ็ดกินเฮ็ดยานี่ค่ะสู่ป้าสู่เอื้อยสู่น้องสู่ลูกสู่หลานกินค่ะยามมื้อแลงนี่ก็จะเป็นคลิปอาหารไทยค่ะเพราะว่ากินข้าวเจ้าค่ะพี่น้องก็จะสลับสับเปลี่ยนกลางเว็นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะนี่อันนี้คลิปนี้หนูกินกลางเว็นนะคะพี่น้องหนูบอกตรงๆเลยแต่หนูจะลงเช้าค่ะก็จะเป็นเมนูจังซี่เนาะค่ะพี่น้องก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปกินกลางเว็นปานใดเพราะว่ามันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนกินแล้วก็ เฝ้าเฮ็ดงานนะคะพี่น้องมื้อนี้ว่างอีหลีก็เลยได้มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเอาละค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณยังซาบซึ้งใจกับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้ามาลุ้นค่ะพี่น้องมาลุ้นว่าคลิปหนูมีให้ลุ้นทุกมื้อว่าจะเป็นเมนูอีหยังบางมื้อก็โผล่ขวดเช้าๆมาเป็นกินบักส้มบักขามบักม่วงบักมันบางมื้อก็โผล่ขวดมาก็เป็นคลิปขนมปอกขนมปังค่ะมีให้ลุ้นทุกมื้อมีให้ลงทุกมื้อค่ะว่าจะเป็นคลิปอีหยังนะคะพี่น้องไปละจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ